สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมกับน้องก้องนะครับ ก็ มีความเป็นห่วงนะครับ ตอนนี้นะครับผมแนะนำให้ใส่ยิปซั่มเนอะซึ่งเป็นธาตุอาหารรองนะครับ แต่ด้วย ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้ยิปซั่มขาดตลาดนะครับ หายาก ทีนี้ว่าทุเรียนเราก็มีการแตกใบอ่อนเนาะปีนี้ ถึงยังไงก็แล้วแต่ทุเรียนจะแตกใบอ่อนมากก็เป็นห่วงนะฮะ อยากจะให้ เพื่อนๆเนาะ ที่หายิปซั่มไม่ได้นะครับ ผมก็อยากจะให้ใช้ อีกตัวหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่าดีเกลือฝรั่งนะครับเพื่อนๆดีเกลือฝรั่งหรือแมกนีเซียมซัลเฟตเนี่ยคือตัวเดียวกันนะครับเพื่อนๆถ้าทุเรียนไซส์นี้นะขนาด7ปีแบบผมเนี่ยเพื่อนๆก็ใส่ทักต้นละ3ขีดเนาะเพื่อนๆครับ ใส่ไปก่อนครับป้องกันการแตกใบอ่อนลดการหลุดร่วงนะครับเพื่อนๆคือแก้ไขเบื้องต้นนะครับใช้แมกนีเซียมซัลเฟตหรือดีเกลือฝรั่งไปก่อนนะครับที่3ขีดต่อต้นนะครับ แล้วมีโอกาสหายิปซั่มได้ก็เอายิปซั่มมาใช้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ แมกนีเซียมซัลเฟตนะมันจะทำให้ทุเรียนเราแตกใบอ่อนมากแล้วก็แก่ช้านะครับมันจะช่วยลดการหลุดร่วงได้นะครับดีเกลือฝรั่งหรือแมกนีเซียมซัลเฟตเนี่ย แล้วก็สุดท้ายหา ยิปซั่มได้ก็ต้องใส่ยิปซั่มด้วยนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะครับระยะนี้เนาะระยะทุเรียนดอกระยะนี้นะครับน้องกล้องให้เพื่อนๆทำให้เพื่อนๆดูหน่อยระยะนี้นะครับเพื่อนๆมีโอกาสนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีอาหารพืชจุลธาตุของเราแล้วนะครับก็ฉีดพ่นได้เรื่อยๆเลยนะครับเพราะตอนนี้จะทำให้ ไม่ว่าสภาพอากาศ กลางคืนหนาวกลางวันร้อนเนี่ยที่ทำให้ดอกร่วงเนี่ยถ้าฉีดจุลธาตุอาหารพืชนะครับจะทำให้ ลดการหลุดร่วงแล้วติดลูกดีการขึ้นลูกดีนะครับเดี๋ยวเพราะบางแปลงที่ใช้จุลธาตุอาหารพืชแล้วเนี่ยจะติดลูกดีมากเลยครับไม่ค่อยร่วงนะครับ ถ้าเพื่อนๆหาอาหารพืชกับจุลธาตุของผมไม่ได้เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ แคลเซียมโบรอนเนาะแล้วก็อะโทนิก แล้วก็ ฉีดไปที่ดอกได้เลยนะครับแคลเซียมโบรอนอะโทนิกแล้วก็ถ้าเพื่อนๆหาตัว ธาตุอาหารรองได้ก็ปนไปด้วยนะฉีดไปที่ดอกครับจะช่วยลดการหลุดร่วง แล้วก็ทำให้เกสรแข็งแรงติดดอกง่ายนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่า จากนี้ไปอากาศมันจะเปลี่ยนแปลงเนาะ ผมเป็นห่วงนะครับก็กลัวจะหลุดร่วงกันนะฮะแล้วเรื่องรักษาความชื้นนะครับเพื่อนๆพยายามรักษาความชื้นไว้เนาะให้มีความชื้นมากหน่อยนะครับเพื่อนๆถ้าอากาศกลางวันเนี่ยมีอากาศแห้งลมแรงเนี่ยเพื่อนๆรักษาความชื้นหน่อย ในกรณีอากาศแห้งลมแรงเนาะรักษาความชื้นไว้คือเพิ่มน้ำแต่ถ้าอากาศเริ่มอุ่นนะครับเพื่อนๆก็รักษา คุณระดับน้ำไว้ที่เดิมนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าเพื่อนๆเติมน้ำมากไปเนี่ยใบอ่อนที่ออกมานะครับเพื่อนๆมันจะไหลมันจะยาวเนาะถ้าเรา แล้วการตีน้ำนะครับเพื่อนๆที่ใครเริ่มมีใบอ่อนแล้วเนี่ยให้ตีน้ำเสมอปลายใบไว้นะครับจะทำให้ใบอ่อนเราไม่ออกมากแล้วก็ ดอกยังสมบูรณ์ดีอยู่นะครับเพื่อนๆแล้วรักษาดูรักษาความชื้นไว้เนาะผมเองผมก็ ด้วยความเป็นห่วงนะครับผมทำแบบไหนได้ผลผมก็จะมานำเสนอจะมาบอกนะครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งเชื่อผมคนเดียวนะพยายามดูสวนข้างๆด้วยว่าเขาทำกันยังไงนะครับ เพราะว่าตอนนี้อากาศมันไม่เหมือนเดิมแล้วเราจะทำอะไรแนวคิดเดิมๆแบบเดิมๆไม่ได้แล้วนะครับ แล้วเป็นห่วงอีกอย่างนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเจอสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงดอกร่วง เพื่อนๆอย่าตกใจอย่าเข้าใจผิดนะครับคิดว่าไรแดงลงเนาะเพลี้ยไฟลงนะฮะว่าดอกร่วงเนี่ยเพื่อนๆเพิ่มน้ำนะครับเนาะก็หายแล้วนะครับ เพลี้ยไฟไม่สามารถทำให้ดอกเราร่วงได้นะครับเพื่อนๆเพิ่มน้ำก็จบแล้ว แคลเซียมโบรอนยังไงเราต้องใช้อยู่แล้วเนาะต้องใช้ครับเพื่อนๆครับ สำหรับวันนี้นะครับผมกับลูกชายก็ ด้วยความเป็นห่วงออกมาเตือนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็สำหรับใครที่ดูคลิปเราชอบใจนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจน้องก้องลูกชายของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ